กรณี ที่มี คนขับรถตู้โฟล์คสวาเกนสีบอลนะครับชักชวนหญิงสาวรายหนึ่งฮะย่านสวนลุมพินีไปมีเซ็กกันบนรถนะครับแล้วก็แสดงพฤติกรรมซาดิสนะครับใช้สกอตเทปรัดมือรัดคอเขานะครับแล้วก็ มีเซ็กกับเขาจนหญิงสาวเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือครับต่อมาแฟนหนุ่มก็ได้กระโดดเกาะรถตู้นั้นไปด้วยเพื่อจะช่วยแฟนสาวแต่ว่าปรากฏว่ารถตู้เกิดอุบัติเหตุฮะชนกับ barrier จนแฟนหนุ่มผู้ชายเนี่ย กระเด็นตกลงไปแล้วก็เสียชีวิตนะฮะเขาก็เลยตามล่าอยู่ว่า
อืม
ไอ้คนขับรถตู้คันนี้เป็นใครนะฮะเบื้องต้นเนี่ย มีเบาะแสว่าน่าจะเป็นแค่พนักงานขับรถและเอารถเจ้านายมาขับนี่ล่าสุดครับ จับได้แล้วนะครับจับได้แล้วนะครับพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับได้เดินทางมาแถลงข่าวจับกุมฮะไอ้โชเฟอร์คันนี้คนนี้เนี่ยชื่อว่านายณเดชน์สิทธิมโนมัยครับนี่ครับจับได้แถวหน้าห้างเทสโก้โลตัสเอ็กซ์เพรสนะฮะสาขาพุทธบูชาครับแถวแถวแขวงบางมดเขตจอมทองครับ สอบสวนนะฮะสอบสวนนายณเดชน์คนนี้ก็รับสารภาพนะครับบอกว่ามีอาชีพเป็นพลขับนะครับให้กับนายจ้างในโรงงานย่านจอมทองฮะทำมา6 ปีแล้วจนเจ้านายวางใจให้ถือกุญแจได้ก็คือส่งเจ้านายเสร็จปุ๊บมันก็ขับรถกลับไปบ้านได้อะไรประมาณนี้ไอ้นี่ก็เอารถตู้นี่แหละของเจ้านายนี่แหละมาก่อเหตุเรียกว่ามาชักชวนหญิงสาวแถวแถวสวนลุมพินีไปมีเซ็กบนรถนี่แล้วก็จนมาก่อเหตุได้จนมาก่อเหตุสลดอย่างนี้ในที่สุดฮะแล้วก็รับสารภาพด้วยนะครับว่า
อืม ครับ อืม
ตัวเองเนี่ยติดเซ็กแบบนี้ฮะหมายความว่าทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวครับนี่ครับ นี่ฮะ ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามบรรดา สาวๆแถวรอบสวนลุม
ครับ อืม
เขาบอกว่าไอ้นี่เนี่ย มีพฤติกรรมที่รับรู้กันโดยทั่วไปหมายความว่าถ้าเห็นรถตู้คันนี้มาจอดนะอย่าไปขึ้นรถมานะเพราะว่ามันมีเซ็กมาตรฐานนี่แสดงว่าทำหลายครั้งมากนะครับนี่ฮะสุดท้ายก็ตกเป็นผู้ต้องหาไปแล้วนะครับชื่อว่านายณเดชน์สิทธิมโนใหม่ครับนี่
อืม